เป็นการแข่งขันรายการที่ 402 วิ่งกระสอบ 80 เมตรชายรอบคัดเลือกพวกที่ 1 นักกีฬาที่เข้าแข่งขัน ช่องวิ่งที่ 2 หมายเลข 622 มัสไซดีมะมะซางอ อบจ.ปัตตานี ช่องวิ่งที่ 3 หมายเลข 742 นาราสิงโต อบจ.พังงา ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 304 พุทธากรพันศิวการ อบจ.ตรัง ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 1302 แจ่มสวัสดิ์บัวทอง อบจ.สุราษฎร์ธานี ช่องวิ่งที่ 7 หมายเลข 1001 วุฒมานยูนุ อบจ.ยะลา และช่องวิ่งที่ 8 หมายเลข 89905 พิชยุทธจันทระ อบจ.พัทลุง น้องๆร่วมค่ายร่วมไทยนะคะ ต้องเข้าทั้งคนทั้งกระสอบ เป็นเกมการแข่งขันที่ สนุกนะคะสนุกสำหรับท่านผู้ชมนะคะแต่ นักกีฬานั้นนะคะก็ เก่งนะคะถือว่าเก่งมากเลย อีกสักครู่เราจะได้ชมในพวกที่ 3 ค่ะ นี่เป็นการแข่งขันรายการที่ 402 วิ่งกระสอบ 80 เมตรชายรอบคัดเลือกพวกที่ 2 นักกีฬาที่เข้าแข่งขัน ช่องวิ่งที่ 2 หมายเลข 856 สันติเลียดรัก อบจ.พัทลุง ช่องวิ่งที่ 4 หมายเลข 134 อภิวัฒน์โตมอน อบจ.กระบี่ ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 49917 โอลานหมันถนอม อบจ.นครศรีธรรมราช ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 728 สุริยาดำแก้ว อบจ.พังงา และช่องวิ่งที่ 7 หมายเลข 614 เจดอเลาะเจอามะ อบจ.ปัตตานี ค่ะเป็นสปิริตของนักกีฬานะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ถึงยังไงก็ถึงเส้นชัยนะคะ การแข่งขันรายการที่ 408 วิ่งกระสอบ 80 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาที่เข้าแข่งขัน ช่องวิ่งที่ 1 หมายเลข 1302 แจ่มสวัสดิ์บัวทอง อบจ.สุราษฎร์ธานี ช่องวิ่งที่ 2 หมายเลข 332 สถาพรโออิน อบจ.ตรัง ช่องวิ่งที่ 3 หมายเลข 614 เจดาเลาะเจอามะ อบจ.ปัตตานี ช่องวิ่งที่ 4 หมายเลข 622 มัดไซดี มะมะซางอ อบจ.ปัตตานี ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 429 สราวุธนาคสุวรรณ อบจ.นครศรีธรรมราช ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 1001 อุสมายูนุ อบจ.ยะลา ช่องวิ่งที่ 7 หมายเลข 49917 โอลานหมันถนอม อบจ.นครศรีธรรมราช และช่องวิ่งที่ 8 หมายเลข 1301 สุทินสุขแต้ม อบจ.สุราษฎร์ธานี ต่อไปนี้จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล สำหรับการแข่งขันรายการที่ 408 วิ่งกระสอบ 80 เมตรชาย ชนะที่ 3 เหรียญทองแดง โอลานหมันถนอม อบจ.นครศรีธรรมราช สถิติ 15.67 วินาที ชนะที่2เหรียญเงิน เจดอเลาะเจอามะอบจ.ปัตตานี สถิติ 15.39 วินาที
เมืองนั่งโนราอูนาคา
ชนะที่1เหรียญทอง อุสมานยูนุอบจ.ยะลา สถิติ 15.03 วินาที
ลูกหลานพญาทุกขราชจะประกาศถึงความยิ่งใหญ่ เมื่ออบจทั่วดังฟ้าไทยมาหัวใจและกายมาอยู่ ชุมพรประตูบ้านเรา ห้ามเขาเข้า